เหมียวหิวข้าวบ่ เหมียว ไหนดูซิ หิวข้าวเหรอ ใช่ไหมเหมียว เหมียวจ๋า โอ้ยเหมียวหิวข้าว แมวหิวข้าวยังไม่ได้ให้ข้าวแมวค่ะ แมวมาขอกินข้าว เลิกงานมายังไม่ให้ข้าวแมว แมวหิวข้าวบ่ ใช่ไหม แมวหนูหิวข้าวบ่เหมียว เหมียวจ๋า ไหนดูสิ มาทักทายเหมียวกันค่ะ แมวหิวข้าวไหมคะ เหมียว เหมียวเพ้อ แต่แมวก็หิวข้าว ไปไปกินข้าวกัน ข้าว โอ้ย แมวหิวข้าว ข้าว